สรุป #แบนมิสแกรนด์ ภาคต่อดราม่าเฌอเอม เวทีนางงามหรือธุรกิจ แถมแอนนาเสือยังโดนพาดพิง มาแล้วค่ะกับ Social Express รายการที่พร้อมเสิร์ฟทุกประเด็นดราม่าทุกประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นในสังคม เพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องตกเทรนด์ใดๆ กับดิฉันปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว ไอเอ็นเอ็น ค่ะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการประกวด Miss Grand Thailand 2023 ที่ในที่สุดนะคะก็ได้คุณอุ้มทวีพร นางงามจาก Miss Grand ชุมพรคว้ามงไปครองค่ะ แต่ถึงการประกวดจะจบลงนะคะ แต่ดราม่าก็ไม่ได้จบตามไปง่ายๆค่ะ เพราะหลังจากที่จบดราม่าของคุณเฌอเอม มิสแกรนด์ลำพูนไม่ยอมดูดวง จนกลายเป็นข่าวดังไปแล้วนั้น ล่าสุดค่ะก็มีกระแสจากชาวเน็ตบางส่วน ออกมาแสดงความไม่พอใจกับเวทีว่า องค์กรนี้หานางงามเพื่อผลประโยชน์ นางงามที่พร้อมใช้ คือนางงามที่พร้อมเป็นสินค้าให้กับองค์กรหรือเปล่า แถมยังมีนางงามรุ่นพี่จากเวทีมิสแกรนด์ได้มีการโพสต์ข้อความแซะแอนนาเสืองามเอี่ยม นางงามเวทีข้างๆอีกด้วย จนเกิด #แบนมิสแกรนด์ค่ะ เอาเป็นว่าเรื่องราวจะเป็นมาอย่างไร วันนี้เรามาสรุปให้ฟังแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาติดตามกันเลยค่ะ ทัวร์ลงณวัฒน์แฉบัตรประชาชนเฌอเอม อย่างที่ทราบกันดีค่ะ หลังกระแสดราม่าของคุณเฌอเอม ชญาธนุสรทัศน์มิสแกรนด์ลำพูน ปฏิเสธกิจกรรมดูดวง และบอสณวัฒน์ออกมาร่ายยาว จนกองเชียร์หันมาโจมตีว่าบอสณวัฒน์ไม่ให้เกียรติเรื่องการนับถือศาสนาของคนอื่นล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมาเพื่อชี้แจงดราม่าดังกล่าว บอสณวัฒน์ได้มีการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นของคุณเฌอเอมด้วยเหมือนกัน พร้อมกับแฉพฤติกรรมของคุณเฌอเอมว่าไม่ค่อยให้ความร่วมมือหลายงานแล้ว ซึ่งผิดกับสัญญาที่เคยเซ็นไว้ก่อนเริ่มประกวด โดยบอสณวัฒน์ได้เล่าว่าการประกวด Miss Grand Thailand เป็นการประกวดเพื่อหาคนพร้อมใช้ และก่อนเข้ากองจะมีเอกสารให้เซ็นสัญญา ซึ่งในกฎข้อ 8 เป็นการยอมปฏิบัติทุกกิจกรรมที่กองประกวดต้องการ ซึ่งเฌอเอมยอมปฏิบัติทุกประการ เฌอเอมกับผมไม่ได้มีผลประโยชน์ใดๆกับประเทศ แต่นี่คือธุรกิจที่เรามีข้อตกลงก่อน คือมาตรฐานของมิสแกรนด์พร้อมกับเรื่องศาสนาบอสณวัฒน์ก็ไม่ได้ทราบว่าเฌอเอมนับถือศาสนาคริสต์ด้วยเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้น พอไลฟ์เฌอเอมก็ไม่มาไลฟ์ไปได้ 3-4 นาทีถึงจะมา เห็นเฌอเอมแปลกๆเดินมาแล้วหน้าหงิกใส่หมวกตาขวาง นั่งไขว่ห้างและไม่สนใจใคร ผมก็เกิดคำถามว่าเกิดอะไรขึ้น และไปถามทีมงาน ซึ่งทุกคนมีเครื่องหมายคำถามกันหมด ทีมงานบอกว่าน้องไม่อยากดู เมื่อถึงคิวน้องผมพูดเป็นคำแรกว่าเป็นอะไรหรือเปล่า น้องบอกว่าไม่สะดวกใจที่จะดู เพราะเฌอเอมเป็นคริสต์ ผมก็บอกว่าทำไมไม่แจ้งผมก่อน ไลน์ผมก็มี และเมื่อมีเรื่องกลับส่งข้อความมาหาผมในไลน์ตอนตีหนึ่ง หลังมีเรื่องว่าขอโทษที่ทำให้เกิดปัญหา ถ้าเป็นเรื่องอันตรายทำไมไม่ดิวกับผม แต่พอมีปัญหาดิวมาหาผมได้ ซึ่งเมื่อผมมาทราบเอาหน้างาน ผมก็อธิบายให้ฟัง การที่ผมอธิบายเป็นความรู้สึกเป็นเรื่องของผม จงอย่ามาก้าวก่ายเรื่องที่ผมพูด ผมกำลังสอนคนที่เขาเดินตามความฝันของเขา บอสณวัฒน์ค่ะได้ย้อนเล่าถึงเหตุการณ์ว่าประโยคสุดท้ายก่อนที่เฌอเอมจะวางไมค์อย่างรุนแรงนั้น มันไม่น่ารัก และเท่านั้นยังไม่พอ เขายังบอกว่าขอหนูพูดกับแฟนคลับหน่อยได้ไหม ซึ่งนี่ไม่ใช่ทอล์กโชว์ เราก็บอกว่าพูดไม่ได้ เขาบอกว่าขอหนูพูดอีกครั้งหนึ่ง นี่อาจเป็นครั้งสุดท้าย ผมก็ไม่เข้าใจทำไมต้องทุบผมหลังแอ่นขนาดนี้ ผมไม่เคยเจอเด็กต่อต้านหรือปฏิเสธ หรือพยายามกระแทกแหกกฎได้เยอะขนาดนี้ ผมก็เลยบอกตรงๆว่าไม่ได้ครับ ขอโทษสักคำก็ไม่มี ก้มหัวสักครั้งก็ไม่มี ไหว้สักทีก็ไม่ให้ เชิดหน้าเดินออกไป ที่โกรธคือมารยาทและการต่อรองที่ไม่ควรต่อรอง พร้อมกับฟาดทิ้งท้ายสัมภาษณ์ว่าถ้าเคร่งจริงๆ กิจกรรมการประกวดก็ไม่ควรที่จะมา ผมอยากให้คนที่เคร่งวิงวอนอย่ามาประกวด และหลังจากการให้สัมภาษณ์ของบอสณวัฒน์ครั้งนี้จบลงไปแล้วนะคะ ก็ยังคงมีแฟนนางงามบางส่วนค่ะ ออกมาแสดงความไม่พอใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ดีค่ะ และมองว่าบอสณวัฒน์ยังไม่ให้เกียรติความแตกต่างทางศาสนาของคนอื่นอยู่ดี เหมือนกับว่าเวทีนี้ต้องการนางงามพร้อมใช้ที่ไม่หักหน้าเจ้าของเวที และต้องทำตามใจเจ้าของเวทีทุกอย่างเลยเหรอ เห็นบอกนักบอกหนาว่าเป็นเวทีประชาธิปไตย รวมไปถึงในไลฟ์แถลงการบางช่วงค่ะ บอสณวัฒน์ได้มีการโชว์บัตรประชาชนของเฌอเอมออกสื่อว่า ในบัตรนั้นเฌอเอมไม่ได้ระบุศาสนา เลยทำให้ไม่รู้ว่าเฌอเอมนับถือศาสนาอะไร ซึ่งรูปที่บัตรประชาชนนะคะ ก็คือเอาให้เห็นแบบชัดๆ ไม่เซ็นเซอร์อะไรเลย ก็เลยมีแฟนๆ อีกหลายคนวิจารณ์ว่าทำแบบนี้มันผิดกฎหมาย PDPA ชัดๆ จนติดเป็น แฮชแท็ก แบนมิสแกรนด์ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ ดราม่าเฌอเอมกับสัญญาเรียลลิตี้โชว์ และหลังจากกระแสดราม่าเรื่องดูดวงไม่ดูดวงเริ่มซาไปได้ไม่เท่าไหร่นะคะ เวทีเจ้ากรรมก็ดันผุดดราม่าใหม่ขึ้นมา ซึ่งหวยก็ดันไปตกที่คุณเฌอเอมเจ้าเดิมจ้า เพราะเมื่อวันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมาไม่นานในกลุ่ม Open Chat ที่คุณเฌอเอมเปิดไว้คุยกับแฟนคลับ คุณเฌอเอมได้ออกมาประกาศให้แฟนๆทุกคนขอความร่วมมือชะลอการโหวตไปก่อน เนื่องจากมีกิจกรรมเพิ่มเติมที่เฌอเอมไม่สะดวกเข้าร่วม ที่เพิ่งมาบอกในรอบลองไฟก่อนวันแข่งจริงไม่กี่วัน โดยบอสณวัฒน์ประกาศว่าถ้าใครติดอันดับ ท็อป 11 คนจะต้องอยู่บ้านเดียวกันเป็นเวลา 1 ปีในลักษณะของเรียลิตี้โชว์ ซึ่งฝั่งของคุณเฌอเอมก็ได้แจ้งไปแล้วเช่นกัน เพราะเป็นเงื่อนไขที่เพิ่มมากระทันหัน ก็ทำเอาแฟนคลับของเฌอเอมช็อกไปตามๆกันค่ะ เพราะนี่ก็คือความเสี่ยงว่าเฌอเอมเนี่ยอาจมีโอกาสเข้ารอบน้อยลง เพราะเพิ่งผิดใจกับเจ้าของเวทีไปไม่กี่วัน แถมยังขอให้แฟนๆหยุดโหวตก่อน เพราะไม่อยากเข้าร่วมรายการเรียลิตี้โชว์ ส่วนด้านของบอสณวัฒน์ก็ตามธรรมเนียมค่ะ มีการออกมาโพสต์สตอรี่ IG หลายโพสต์ตอกย้ำการทำเรียลิตี้โชว์หลายต่อหลายโพสต์ด้วยเหมือนกันว่า 77 จังหวัดบวกเรียลิตี้ไปต่อไม่รอแล้วนะ จะดราม่าไปทำไม MGT บอกมาทุกปีแล้วว่าเราหานางงามพร้อมใช้ พร้อมแคปข้อความของแฟนคลับของเฌอเอมที่เขียนอธิบายความตั้งใจการมาประกวดของเฌอเอมในครั้งนี้ว่า น้องเข้ามาประกวดเพราะต้องการเป็นกระบอกเสียง ไม่ได้มาเพื่อเป็นวัตถุทางการค้าที่แค่ได้มงหรือได้เงิน ถ้าได้เข้าไปแต่ทำตามเวทีต้องการให้ไม่ได้ ก็จะมีปัญหาเรื่องสัญญาอีก ซึ่งในส่วนของบอสณวัฒน์ได้ตอบกลับด้วยเหมือนกันว่า MGT แจ้งมาตลอดว่าเป็นบริษัทหาศิลปินเพื่อธุรกิจ และแจ้งแล้วต้องติดสัญญาศิลปินทำงานเฉพาะสิ่งที่มอบหมายเท่านั้น และด้วยเหตุนี้เองค่ะ #แบนมิสแกรนด์ก็ได้จุดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายค่ะว่า เวทีมิสแกรนด์หาคนประกวดเพื่อเข้าไปรับใช้บริษัทหาเงิน ไม่ได้เพื่อประกวดหรือเพื่อประชาธิปไตยอะไรทั้งนั้น ดราม่าแอนนาเสือถูกพาดพิง ต่อมาคือดราม่าแอนนาเสือค่ะ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ แฟนนางงามได้มีการโพสต์ภาพคอมเมนต์หนึ่งของคุณมาริมาสุภัทรา รองมิสแกรนด์ปี 2022 โดยเป็นข้อความตอบกลับเพจนางงามเพจหนึ่งที่เขียนถึงตัวเองว่า เป็นนางรองเวทีที่กริบมาก ตลกมาก กริบสุดๆ ซึ่งคุณมาริมาก็ได้ตอบกลับข้อความว่าหมายถึงคนที่ไปนานาชาติแล้วยืนตบมือหรอคะ ทำให้หลายๆคนค่ะ คิดว่าคอมเมนต์ของคุณมาริมานี้เป็นไปได้ที่จะหมายถึงแอนนาเสืองามเอี่ยม Miss Universe ปีล่าสุด ที่ชวดตำแหน่งเวทีโลกไปเมื่อปีที่ผ่านมา ประกอบกับประวัติหลายๆ อย่างของคุณมาริมาเองที่เคยร่วมแรปสดแซะเวที Miss Universe จนถูกชาวเน็ตโจมตีสมัยที่ตัวเองเข้าประกวด Miss Grand อีก เลยทำให้คิดว่ามาริมาพูดถึงแอนนาแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้นทาง IG Story ของบอสณวัฒน์ยังมีการแคปข้อความดังกล่าวไปโพสต์ลง พร้อมอีโมจิหัวเราะทั้งน้ำตาอีกทำให้หลายๆคนค่ะออกมาโจมตีเวทีมิสแกรนด์กันต่อว่าทำไมถึงต้องแขวะเวทีอื่นกันขนาดนี้ แถมเจ้าของเวทีแทนที่จะห้ามกลับร่วมแขวะด้วยซะงั้น เหมือนกับว่าเวทีนี้พยายามหาแสงจากดราม่าเข้าตัวเองอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่เก็บตัวผู้เข้าประกวดยันแข่งขันจบ ใต้แฮชแท็กแบนมิสแกรนด์อย่างถล่มทลายในกลุ่มคนรักนางงาม พร้อมกับมีข้อความให้กำลังใจแอนนาเสือจากวิกฤตโดนลากมาแขวะนี้ ทั้งที่อยู่เฉยๆด้วยเหมือนกัน จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวนางงาม ก็ไม่รู้ว่าต่อจากนี้นะคะ จะมีเรื่องราวอะไรให้แฟนๆนางงามทั้งสองเวทีได้ออกมาโจมตีจนดิฉันได้มาเล่าให้ฟังอีกหรือเปล่า แล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ และสำหรับใครค่ะที่ไม่อยากพลาดดราม่าร้อนประเด็นดังไปกับ Social Express อีกแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งที่ YouTube INNnews ของพวกเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดความแซ่บอีกต่อไปค่ะ